สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพามาชมรถคันนี้เลยค่ะ สี่ประตูตัวนี้นะคะ โตโยต้า รีโว่ เครื่อง 2.8G นะคะ เป็นโฟนะคะ 4 ประตู ราคาอยู่ที่ 829,000 บาทนะคะ รถปี 17 ค่ะลูกค้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผึ้งด้วยนะคะ โทรมาสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ลูกค้า สภาพรถเราเดิมๆเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ รถเราไม่มีน้ำท่วมไฟไหม้หรือชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้า สภาพรถของเรานะคะ นี่ สีเดิมจากโรงงาน สภาพรถเราสวยงามนะคะ มีการันตีนะคะ ตรวจเช็ค 344 จุดนะคะ นี่โลโก้ค่ะ จากศูนย์เลยนะคะ 2.8 นะคะ นี่ ตัวโฟนะคะ สติ๊กเกอร์จากศูนย์เลย โลสติ๊กเกอร์ โตโยต้า รีโว่ นะคะ ตัว G เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ลูกค้า รถร้านเราการันตีได้นะคะ อันนี้นะคะ นี่รีโมทนะคะ และกระจก ปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ เห็นชัดๆไปเลยนะคะ เลขไมล์ตรวจสอบได้เช็คศูนย์ได้นะคะ มีจอนะคะ ภายในสวยงามมากนะคะ ใหม่มากค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีครีม เห็นไหมคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถอยู่นะคะ ทักมาสอบถามคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ สภาพสวยใหม่มาก น้องๆป้ายแดงนะคะ สภาพรถของเรา ถ้าอยากสนใจนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ โทรมาสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ